สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รับรถเข้าใหม่ครับ รถบรรทุก 4 ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลา ยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU 20 85 แรงม้า รถห้างแท้ โอนย้ายได้ทุกจังหวัดครับ เครื่อง BU 85 แรงครับ รถเครื่องเกียร์สมบูรณ์คัสซีสวยเดิมตลอดเส้น ช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว 3 เมตร เปิดได้ 3 ด้าน บรรทุก 4-5 ตันได้สบายๆครับ รถขับใช้งานปกติครับ ระบบไฟติดครบสมบูรณ์ครับ หากเพื่อนกำลังมองหารถ 4 ล้อกลางไว้ใช้งานราคาเบาๆ เข้าไร่เข้าสวน คันนี้เหมาะมากครับในราคาเบาๆเพียง 95,000 บาท 95,000 บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ